กราบสบายดีพี่น้องเด้อสาวคู่ก็สิออกเดินทางต่อพี่น้องสาวคู่ค่ะ ออกจากจุดชมวิวเนินนางพญาเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นถนนที่แบบว่าเพิ่นฮิตฮอตกันหั้นเด้พี่น้อง สาวมันก็เลียบทะเล เลียบทะเลแล้วก็เลียบอันภู ฉะนั้นสาวคู่ก็ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ยงามแฮงถนนพี่น้องถนนน่ะงามงาม เพิ่นเฮ็ดกันเจือนนะนี่ค่ะกันเจือนเลย ข้างนี้ก็มี ทะเลก็เป็นหม้องนั่งหลิ้นเด้พี่น้องอันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นแบบ หม้องที่แบบว่าเราเฮ็ด นั่งพักผ่อนหย่อนใจนี่เบิ่งพี่น้อง ป๊าดโธ่ งามบ่พี่น้องงามบ่ ไอศกรีมเพิ่นก็มาขายเด้พี่น้อง เพิ่นก็ถ้าผู้ใดที่แบบว่าน่ะเพิ่นก็เฮ็ดหม้องจอดรถไว้แหน่ ก็เฮ็ดหม้องถ่ายรูปเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เราชมวิวแล้วเราก็มา ชมบรรยากาศของถนนต่อเนาะพี่น้อง ก็เป็นเราขึ้นภูนี่ได้นี่พี่น้องเอ้ยเราก็เลียบตีนภูเนาะ เลียบตีนภูลง ว้าว เถอะพี่น้อง จนแบบว่าสูงสูงเติบเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้แม่นว่าต่ำๆได้นี่ค่ะ พี่น้องอาจสิเห็นในกล้องว่าโอ้ยธรรมดาส่ำนี้ แต่ว่าก็สูงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ทางเป็นเนินเลยว่าขึ้นไปเทิง แต่เราสิเลียบมันแคมทะเลไป สิพาพี่น้องไปเบิ่งหม้อง และนั้นให้พี่น้องติดตามเด้อจ้า สาวคู่ก็สิพาเลาะไปเรื่อยๆ นี่หม้องนี้ก็ติดทะเลพี่น้องเห็นบ่ สามารถจอดรถแล้วก็ลงกินข้าวได้เด้นี่ นี่ ร้านอาหาร หม้องนั่งกิน โอ้ ว้าว เพิ่น ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะหาดเจ้าหลาว แถวๆนี้หั้นหลายพี่น้องหลายจุดที่ว่าเราออกมาเมื่อกี้นี่ ว้าวไปเราก็ไปเนาะพี่น้อง เบิ่งบัดนี้ อุ้ยทุเรียนพี่น้องทุเรียน ทุเรียน ระยองระยอง โต เราก็ไปตามถนนเนาะพี่น้อง ที่เที่ยวก็บ่ได้อึดแถวนี้ค่ะหลายอีหลีเลยพี่น้องเอ้ย ไปเด้อพี่น้องเด้อไปนำกันเนาะ ก็บ่ได้ไกลกันปานใดเด้อพี่น้องเอ้ยเราขี่มาก็ประมาณจักอันนี้วะ บ่ได้โดนดอก ป๊าดโตพี่น้อง เข้ามาน้อยหนึ่ง เข้ามาน้อยหนึ่งแนมไปก็เห็นทะเลเลย วัดหยังอันนี้ เราก็กลายวัดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็โรงเรียน สองฟากทางเพิ่นก็ เต็มไปด้วย ทรัพยากร ป่าไม้หรือว่าต้นไม้เนาะพี่น้อง นี่จุดชมวิวอีก ใกล้สิฮอดแล้ว ถ้าใครสนใจก็มาได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าแถวนี้บ่อึดหม้องหลิ้นถ้ามีเวลานี่โอ้ย อยู่เป็นทิศก็ยัง ระยองพี่น้อง เรากลายจุดชมวิวมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ไปต่อ โอ้ย นั่งรถมาโดนเติบเราก็เห็นหมาพี่น้อง ปกติบ่ค่อยสิเห็นหมาแล่นตามถนนอยู่พี่ นี่ทุเรียนทุเรียน พี่น้อง หลังจากที่ว่าออกมาแต่จันทบุรี เนินเจ้าพระยาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จุดชมวิวเนินเจ้าพระยา สาวคูก็เดินทางมาที่ระยองพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเส้นทางของระยองเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ว่าต่อจากจันทน์มา เนื่องจากว่ามันติดกัน ก็เลยมาพาพี่น้องเบิ่งถนนต่อพี่น้อง หลังจากที่ว่าจันทน์กับระยองมันติดกัน แต่ว่าบางบ่อนสาวคูบ่ได้ถ่ายให้เห็นเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าหลายคนก็บอกสาวคูว่าถนนของประเทศไทยเชื่อมต่อกันทุกบ่อนหั้นนะ แม่นอีหลีเนาะพี่น้อง มาเบิ่งประจักษ์ตาด้วยตนเอง หนทางอะมันเชื่อมกัน หลังที่ว่าออกมาแต่จันทน์แล้วก็มาฮอดระยอง ป๊าดโธ่ อยู่ระยองก็ทุเรียนก็หลายหลายพี่น้อง อันนี้ตามที่เห็นมาในแคมถนนเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าบางบ่อนมันคล้ายคือกันกับจันทน์ สาวคูก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งถนนน่ะ เพราะว่าสองฟากทางที่ว่ามีบักทุเรียนหลายๆอะ สาวคูก็เลยบ่ได้ถ่าย แล้วก็มาฮอดระยองอันนี้ค่ะ โอ้ย เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จังหวัดระยองก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่ขึ้นชื่อผลไม้คือกัน แล้วก็หม่องเที่ยวก็หลายหลายพี่น้อง ถ้าไผมีเวลาก็มาเที่ยวได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ตลาดพี่น้อง ตลาดแคมทางอยู่จังหวัดระยอง เพิ่นขายของอยู่ของกิน แต่ว่ากายมาเมื่อกี้นี่เห็นเพิ่นตากปลา แสดงว่าปลาทะเลหลายแถวนี้ เห็นบ่พี่น้อง ต้นทุเรียน ต้นน้อยก็มี ต้นใหญ่ก็มี เพิ่นปลูกแซม หลังจากที่ว่าต้นใหญ่คือสิแม่นมันแก่แล้ว เพิ่นก็เลยแซมต้นน้อย เพิ่นก็ใส่ระหว่างกลางมัน หรือว่ามันตายบ่ เราก็บ่รู้จักเนาะ แต่ว่าอันนี้ถือว่าบ่สูง เพราะว่าบางหม่องบางบ่อนน่ะเห็นสูงสูงใหญ่ๆ อันนี้เพิ่นตัดนำแล้วก็มี หรือว่ามันตายเองบ่ อันนี้ต้นทุเรียนเด้อพี่น้องเด้อ ป่ากุกล้วยไปนะ อันนี้ทางแยกหนองช้างตายว่าซั่น แต่ว่าก็อาจสิเป็นชื่อที่เพิ่นเอิ้นกันเนาะพี่น้อง อันนี้ผัดลำไย โอ้ย อันนี้ก็ลำไยเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นชื่อเรื่องหมากไม้ จันทน์ ระยอง ตราดบ่พี่น้อง ใกล้ๆ กันแถวนี้ แต่ว่าไฟนี่ ไฟเพิ่นก็เฮ็ดใส่ทุกหม่องทุกบ่อนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสาวครูสิพาไปเที่ยวไสหั้น ก็ฝากเป็นกำลังใจติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อ